สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้นนะคะจากนิสสัน ที เค เอฟ แล้วก็
ผมแบงค์นะครับผมจากสยามนิสสัน ที เค เอฟ เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้นจะมาพูดในเรื่องของอาชีพหนึ่งที่เคยทักเข้ามาในข้อความบ่อยๆ แล้วบอกว่าผมซื้อได้ไหม ก็คืออาชีพของรปภ
อ๋อ
อ๋อ พนักงานรักษาความปลอดภัย
ครับ
นะคะ อันนี้อันนี้คือที่ที่เรามาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าถามมาเยอะ
อืม
นะคะ ก็จะมาแจ้งว่าจริงๆแล้วคือซื้อได้
ซื้อได้นะครับ โอ้เหรอ
ซื้อได้เนาะคุณแบงค์เอกสารก็ทั่วๆไป
อ่าฮะ
เนาะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็สลิป
อ่า
แล้วก็สมุดบัญชีแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเลย รุ่นที่พี่ๆที่เขาชอบกันก็คือจะเป็นกระบะ
โอ
รุ่น้นี้
คันนี้เลยนะครับอ่า
อ่ารุ่นนี้เลยที่พี่ๆเขาชอบถามกันมาซะส่วนใหญ่
ครับ ราคามันประมาณเท่าไหร่นะครับคันนี้
คันนี้จะเป็นกระบะแคปเริ่มต้นแคปก็เปิดได้ด้วย
ครับ
นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้จะมาถามในของในส่วนของโปรโมชั่นกับพี่แบงค์ละว่า
อืม อ๋อ ครับ
มีโปรอะไรบ้าง
อ๋อ ทางเรานะครับผมสยามนิสสัน ที เค เอฟ นะครับ ก็มีการคิดโปรให้ลูกค้านะครับ เป็น สี่ โปร สี่ แบบ หรือเรียกง่ายๆว่าโปรโปรจริงนะครับ
อืม
ในที่นี้นะครับ โปรที่หนึ่งเนี่ยที่เราเริ่มต้นนะครับ พี่ต้นครับ เราจะใช้เงินในการออกรถเพียงแค่ศูนย์บาทนะครับ แล้วก็
เท่าไหร่นะคะอีกทีหนึ่ง
ส่ง ศูนย์บาทครับ
ศูนย์ศูนย์บาทเลยอ๋อ
ใช่ครับ ก็เลยบอกว่าทางที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ผมว่าเอ๊ะเงินน้อยจะออกรถได้ไหม
อ่า
ออกได้แน่นอนนะครับผมต่อให้คุณไม่มีเงินนะครับ หรือมีเงินดาวเพียงแค่ศูนย์บาทนะครับ ก็ออกได้นะครับ แล้วค่างวดเป็นอย่างไรนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะครับ และผ่อนเพียง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
เก้าพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
ครับผมเออฮะ
โปรนี้แถมแม็กแบบนี้ได้ไหมคะพี่แบงค์
โอ้ยแถมแม็กนะครับตั้งแต่ขอบ
แถมแม็ก
สิบหก ถึงขอบ
อ่า
สิบแปดนะครับ พร้อมยางได้เลยครับผม
พร้อมอ๋อแถมได้ด้วยแล้วใช้เงินออกรถศูนย์บาทด้วย
ได้ด้วยครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เรามีประกันภัยให้ด้วยใช่ไหมคะพี่แบงค์
มีให้เรียบร้อยเลยครับผม
มีให้ครบ เรียกว่าแต่งให้ครบพร้อมใช้เลยนะคะ
ใช่ครับ พร้อมใช้เลยครับ ไม่ว่าฟิล์มพรมผ้ายางกรอบป้ายนะครับ
อ่า
ในส่วนของเรื่องของเอ่อการชดเชยในเรื่องของเอ่อการจ่ายเงินในเรื่องของภาษีหรืออะไรต่างๆ เราก็ดูแลให้หมดฟรีค่าจดทะเบียนนะครับ
ค่ะ
ให้เรียบร้อยเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าขอให้ท่านนะครับทำตัวเองให้พร้อมนะครับ ผ่านเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์
อ่า
อย่างที่ต้นว่าไปนะครับ ก็จะสามารถออกรถคันนี้ไปได้เลยในโปรที่หนึ่งครับ
มีโปรอะไรอีกคะพี่แบงค์
ถัดไปนะครับเป็นโปรที่สองนะครับผมซึ่งโปรนี้นะครับเป็นเขาเรียกง่ายๆว่าโปร Easy Pay หรือจ่ายแบบง่ายๆ
อ่า
นะครับในกรณีที่คุณรปภพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับอยากออกรถแล้วก็กังวลแต่ว่ามีเงินนะครับผมเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็สามารถจะส่งนะครับได้ที่ค่างวดเพียงแค่ แปดพัน นะครับ สี่ร้อย บาทแค่นั้น
อ
นะครับมันก็จะทำให้
ืม
สามารถที่จะผ่านไฟแนนซ์ได้ง่ายขึ้นนะครับจ่ายค่างวดได้ถูกมากขึ้นด้วยนะครับผม
ผ่อนสบายๆขึ้นมา แปดพันกว่าบาทเลยนะคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับผม อือฮึ
แล้วมีโปรไหนคะพี่แบงค์
อ่าโปรถัดไปนะครับผมโปรนี้นะครับเป็นสำหรับโปรสำหรับคนที่ดาวเยอะนะครับผม
อ่า
ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถที่จะทำดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ๋อศูนย์เปอร์เซ็นต์
ส่งได้นานสูงสุดถึงหกสิบงวด
ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยกันเลย
ถูกต้องครับเห็นไหมครับว่าต่อให้คุณเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือคนทั่วไปเรียกว่ารปภ
นะคะ ที่รปภ
ใช่ครับก็สามารถออกแบบนี้ได้ถ้ามีเงินดาว
อ่า ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะแล้วมีอีกไหมคะโปรสุดท้าย
นะครับ โปรสุดท้ายนี้นะครับเป็นโปรพิเศษสำหรับข้าราชการพนักงานและวิสาหกิจเป็นโปรที่สี่นะครับเพียงคุณดาว
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับคุณจะได้ฟรีงวดแรกนะครับคืองวดแรกท่านไม่ต้องจ่ายเงินค่างวด
อืมค่ะ
แต่ทางสยามนิสสัน ที เค เอฟ ของเรานะครับจะจ่ายค่างวดแรกให้ท่าน
อ๋อ
นะครับอือ
จ่ายให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ได้ได้
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภครับที่หลายท่าน
อ่าพี่รปภของเราค่ะ
กังวลนะครับว่าจะออกรถได้ไหมนะครับผมจะบอกให้ฟังว่า ไม่มีเงินมีเงินศูนย์บาทก็ออกได้มีเงิน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทก็ออกได้
ค่ะ
ในกรณีมีเงินดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ยิ่งดีครับเพราะคุณจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ผ่อนสบายๆไปอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมพี่ต้นมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
สำหรับโปรนี้มีถึงเมื่อไหร่คะพี่แบงค์
อืม โปรนี้นะครับจะมีถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจจองนะครับก็สามารถติดต่อพนักงานขายของเราได้นะครับสำหรับผมนะครับผมแบงค์นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่งนะครับ เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ครับ
ค่ะและสำหรับของต้นนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า แปด สอง แปด เก้า หก ค่ะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์นี้เลยของพี่แบงค์ ไอ ดี ไลน์ อะไรคะ
เช่นเดียวกันครับผมเป็นเบอร์นี้เช่นเดียวกันครับอ่าฮะ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้
อาชีพของตัวของพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือรปภนะครับขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันต่อไปในโปรหน้านะครับในเดือนหน้า
อ่า ค่ะ เป็นอาชีพไหนอาชีพไหนเดี๋ยวมาตามกันอีกทีหนึ่งแล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับผมครับ
ได้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ